การเปิดกรรมเนี่ย พอกรรมที่ได้เห็นเนี่ยก็คือ พระแม่ท่านสื่อจิตบอกเลยว่าต้องกรรมฐานเท่านั้น ก็ต้องบวชเหมือนจะแทบจะบวชชีอะแต่ไม่ต้องถึงขั้นบวชชีหรอก ต้องไปบวชชีพราหมณ์ แล้วก็เห็นกรรมที่เรามีเนี่ยก็คือเรื่องการแท้งลูกอะ ลูกแท้งมากี่คน แท้งมาไหม
สองคน
2 คนใช่
สอง
เพราะว่ามันมากกว่า1คน มันก็เลยเป็นกรรมหนักที่มาปิดกั้นเรา ไม่ให้เราแบบว่าประสบความสำเร็จ และให้เจอปัญหาเจอเรียกว่าอุปสรรคเจอต่างๆทำให้เรารู้สึกแบบโอ้เหนื่อยท้อเหลือเกินมันเกิดขึ้นได้อย่างไรอะไรเงี้ย เข้าใจไหมลูก เออ
ค่ะ
จะสบายจะได้เงิน มันก็กลายเป็นหายไปวันในวิบตาเลย จะได้เข้ามาแล้วมันก็หายไปอย่างเงี้ย มันกลายเป็นแบบว่าอะไรที่เราตั้งใจไว้อะมันไม่ได้มันโดนปัดโดนอะไรหมดเลยอะนะ เพราะฉะนั้นแล้ว วางอารมณ์ วางความรู้สึก แล้วก็วางจิตนะ ยังไม่ต้องคิดอะไร
ค่ะ
เราต้องปฏิบัติโอมาเกชิเรียโอมาเกชิเรียบาดาต้องทำสมาธิแล้วแบบให้ข้างในเราโล่งอะแล้วมันจะเรียกว่ามันจะค่อยๆคลาย เหมือนเรานั่งภาวนากรรมฐานแล้วก็แผ่บุญให้กับลูกที่แท้งไป แล้วก็ให้เจ้ากรรมนายเวรน่ะ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกหน่วงหน่วงในตัวไม่สบายแล้วก็แบบความทุกข์อะไรมันเข้ามาถาโถมอะเงินทองก็ติดขัดทำอะไรก็ไม่ได้เลยทำอะไรก็ไม่คล่องเลยเนี่ยลูกเหมือนลูกเป็นอย่างเงี้ยมาแบบชีวิตอะคือแบบว่าจะดีมันก็ไม่ดีอะมันเป็นอย่างเงี้ยมาหลายปีแล้วนะ3-4 ปีแล้วนะใช่ไหมอืมใช่ไหม
ใช่
เออเพราะฉะนั้นแล้ววันเนี้ยได้คุยกับอาจารย์แม่น่ะแล้วบารมีพระมารดาก็ช่วยด้วยเพราะว่าลูกอะศรัทธาพระแม่อุมาไงศรัทธาองค์พระพิฆเนศด้วยแล้วก็ถามว่าท่านรักไหมท่านรักแล้วก็ท่านห่วงนะแล้วก็อยากให้ลูกอะตั้งใจในสิ่งที่ลูกศรัทธาให้ลูกแบบอยากจะสร้างเทวาลัยสร้างวิหารให้ท่านอะไรเงี้ยให้คนมากราบไหว้แต่ถามว่าบุญเราอะบุญเรายังไม่ถึงไงเรายังมีกรรมขวางอยู่อะลูก <laughs> เข้าใจยังนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วทำเรียกว่าทำสมาธิทำได้ทำสมาธิก่อนทำสมาธิกรรมฐานก่อนแต่ถ้าเกิดเราไปวัดได้ไปบวชเรียกว่าไปบวชใจอะไปถือศีลแปดอะแล้วการเงินทุกอย่างมันจะดีขึ้นแต่ต้องบวชได้จริงๆนะไม่ใช่ไปแล้วแบบว่าไปแล้วก็ไปแค่นั้นแหละ แล้วไม่ปฏิบัติเงี้ยบางคนไปก็คือไปแค่ถ่ายรูป ไปลงโซเชียลหรือว่าอะไรเงี้ยบางคนไปแล้วก็แค่ได้ไปว่าฉันไปบวชนะไปอะไรเงี้ยอย่าไปให้เสียเวลาเปล่าไปแล้วต้องไปปฏิบัติจริงๆไปให้ได้สัก7 วันน่ะถ้าเกิดเราไม่มีธุระอะไรเราไปบวชสัก7 วันเลย บวชใจสัก7 วันน่ะ นะลูก การเงินอะไรมันจะได้ดีขึ้น คืออย่างน้อยอ่ะ มันคลายปมคลายวิบากกรรมอ่ะ คืออย่างน้อยเลยนะ7 วันอ่ะทำได้มากกว่า7 วันยิ่งดีเลยอ่ะเพราะว่า มันไม่ใช่ว่าทำแค่ครั้งเดียวแล้วเราจะต้องปลดเปลื้องเลยนะ เราทำแล้วมันก็จะดีขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วเราก็ต้องปฏิบัติกลับมาบ้านเราก็ต้องแผ่บุญ นะไม่ใช่ว่าพอเราทำอย่างเราแท้งลูกมา2 คนเงี้ยเราจะ ไปถือศีล8 7 วันแล้วมันจะหลุดพ้นเลยมันเป็นไปไม่ได้ เข้าใจปะแต่ถามว่าด้วยศรัทธาที่เรามีต่อพระแม่ด้วยศรัทธาต่อพระมารดาต่อพระแม่อุมาต่ออาจารย์แม่เงี้ย ลูกก็ตั้งจิตแล้วก็ท่องมนต์บูชาแล้วก็ขอบารมีพระมารดาที่ผ่านการสังขารอาจารย์แม่ช่วยด้วย เหมือนผลักดันบุญกุศลแล้วก็ บารมีท่านช่วยเราอ่ะบางทีบุญบารมีเราไม่พอไงลูกเข้าใจปะเราต้องอาศัยบุญบารมีเทพบางทีเราจะจับเงินล้านไม่ใช่ว่าเงินล้านถ้าเกิดจะจับเงินแบบ10 ล้าน20 ล้านหรือว่าเป็น100 ล้านอะไรเงี้ยถ้าเราจะจับเงินใหญ่อ่ะก้อนใหญ่อ่ะมันก็ต้องใช้บารมี ช่วย ถ้าบุญบารมีเราไม่ถึงอ่ะเราก็ไม่ได้ลูกเข้าใจปะ แล้วจังหวะว่า วิบากกรรม ทำแท้งมันแทรกเข้ามาพอดีแล้ววิบากกรรมเก่าด้วยอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่า ท่านก็ช่วยเราไม่ได้เพราะว่ากรรมขวาง แต่ถ้าเกิดเราไปทำบุญกุศลแล้วก็ให้เจ้ากรรมนายเวร ให้ลูกที่แท้งไปอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะแบบว่า หนักเป็นเบา แล้วก็เปิดทางให้แล้วมันจะได้หายใจออกอย่างเงี้ยไม่งั้นก็หายใจไม่ออกเข้าใจปะ นะทางเดียวตอนนี้ก็คือว่าต้องไปถือศีล8นะ
ค่ะ
แล้วก็ ถือศีล8แล้วก็กินมังสวิรัติถวายให้กับพระแม่ ถ้าเราทำได้นะถ้ายังไม่ไปก็ลองกินมังสวิรัติแล้วก็ทำสมาธิอยู่กับบ้านก่อน แต่ทำสมาธิอยู่กับบ้านก็ต้องทำจิตต้องนิ่งอ่ะ ถ้าจิตไม่นิ่งก็ไม่ได้
ก็ใช่อะแม่เมื่อก่อนหนูอะก่อนที่ว่าหนูจะมีเหตุเนี่ยนะคือแบบที่ว่าโดน